คลิปนี้นุชจะแชร์วิธีหุงข้าวบาเล่กับควินัวด้วยหม้ออัดแรงดันค่ะ ข้าวบาเล่เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากนะคะ ก็คือมีเส้นใยอาหารมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเบต้ากลูแคนกรดอะมิโนจำเป็นวิตามินและธาตุหลายอย่างเลยค่ะ รอบนี้นุชจะเอาควินัวผสมด้วยนะคะ เพราะว่าควินัวเนี่ยมีเม็ดเล็กนุชก็เลยแยกล้างต่างหากนะคะ ไม่งั้นมันจะปลิวไปกับน้ำหมดเลย ส่วนข้าวบาเล่ก็ล้างหลายรอบนิดนึงค่ะ งานวิจัยของคนญี่ปุ่นทดลองกับคน 44 คนให้กินข้าวบาเล่เป็นเวลา 3 เดือนนะคะ พบว่าระดับคอเลสเตอรอลลดลงอย่างมีนัยสำคัญค่ะ แล้วก็ไขมันในช่องท้อง ดัชนีมวลกายรอบเอวของผู้ทดลองเนี่ยก็ลดลงด้วยเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้กินข้าวบาเล่ โอ้โห ดีขนาดนั้นเลยนะคะ ข้าวบาเล่เนี่ยราคาไม่แพงเลยค่ะ ส่วนควินัวราคาแพงนะคะ เราก็เลยผสมแค่นิดเดียว นุชหุงด้วยหม้ออัดแรงดันเป็นเวลา 20 นาทีค่ะจากนั้นก็รอวาล์วลดระดับลงเราถึงจะเปิดฝาหม้อได้มาดูกันค่ะ หน้าตาดีมากนะคะ ไม่ผิดหวังเลยที่ใส่ควินัวลงไปด้วยมันทำให้ข้าวบาเล่ดูมีอะไรนะคะ ใครที่ทานข้าวบาเล่เป็นประจำสุขภาพเป็นยังไง คอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ